ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับพอดี ผมทำการสั่งซื้อเจ้าตัว push start นะครับ หรือเจ้าสวิตช์ปิดเปิด รถนะครับสตาร์ทรถนะครับ ก็ผมได้ตัวนี้มานะครับ ก็ตามหลักมันก็มีหลายแบบนะครับ จะเป็นของตัว TRD ตรงรุ่นก็มี หรือจะเป็นสวิตช์ แบบ ทั่วไปที่เป็นแบบของ Revo พวก อันติดอะไรต่างๆนะครับ ที่เขามีกันก็หามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือ ขั้วด้านหลังนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็ก่อนที่เราจะทำการต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันคร่าวๆนะครับว่า เจ้าตัว ขั้วนะครับขั้วต่างๆนะครับ ที่มันยื่นออกมานี่นะครับ นี่นะครับ ขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ แต่ผมจะแนะนำเฉพาะขั้วที่ผมใช้นะครับ ก็คือ สังเกตด้านบนนะครับ จะมี3ขั้ว 1 2 3 เราจะใช้ขั้วที่2นะครับ ก็คือขั้วนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีอยู่5ขั้วนะครับ นับดูนะครับ1 2 3 4 5นี่นะครับ5ขั้ว ขั้วที่เราจะใช้นะครับ ก็คือขั้วที่2นะครับ ซึ่ง2ขั้วนี้นะครับ ขั้วไหนเป็นของอะไรบ้างนะครับ แถวบนนะครับ ตัวที่2นะครับ ที่ผม ชี้อยู่นี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขั้วลบนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในส่วนของตัวข้างล่างนะครับ จะเป็นไฟหรี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำสลับกันก็ต้องขออภัยนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้2ตัวนี้ก่อนครับ คือจะทำให้มันมีไฟติดก่อนนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ผมก็จะทำการต่อเข้ากับพินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินคือลบนะครับ เส้นสีเหลืองคือบวก นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อแล้วไปไหนนะครับ ก็จะวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะวิ่งลงมาข้างล่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ เส้นสีขาวๆตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ นี่ จะเป็นไฟหรี่ของผมนะครับ ที่ผมทำการต่อเพิ่มมา นี่นะครับ จะเป็นเส้นสายไฟหรี่ถ้าจำได้ใครดู EP ที่ผมทำ ไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกนะครับเส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นไฟหรี่ผมก็จะทำการจ้ำขั้วบวกนะครับ คือเส้นสีเหลืองนะครับ เข้ากับไฟหรี่ตัวนี้ นี่นะครับ ในส่วนของเส้นสีฟ้านะครับ ถ้าใคร จำได้ที่ตัว พุชสตาร์ทผมจะกำหนดให้เป็น ขั้วลบผมก็จะลงที่โครงตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนหลังจากที่เราทำการเดินสายไฟหรืออะไรเรียบร้อยนะครับ เจ้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสั่งซื้อของ Toyota นะครับ ย้ำนะครับว่า ต้องเป็นของ Toyota นะครับ ตัวในประเทศนะครับ คือบล็อกมันจะพอดีกัน ทุกบล็อกเลยมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หลังจากที่ผมลองซื้อมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นของตัว ไฮบริดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมีสีฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับน่าจะเป็นของไฮบริด ก็ผมสั่งมานะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมสั่งเจ้าตัวของสวิตช์ตัวนอกมานะครับ ผมเห็นราคามันถูกกว่ากันนะครับด้วยความงกเลยครับ ก็เลยสั่งซื้อตัวนอกมา สรุปว่าใช้ไม่ได้นะครับ คือบล็อกมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทดลองเปิดไฟ เดี๋ยวผมทำการเปิดไฟหรี่นะครับ เห็นไหมครับ มีไฟขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมทำการปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็สามารถใช้ได้ปกติ ก็ในส่วนของคลิปนี้ครับ ถ้าหากเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ ท่านอื่นด้วยนะครับ